สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ช่องนี้คือช่องเปรี้ยวที่สวีเดนค่ะ นี่คือสวนผักอินทรีย์นะคะ ในช่วงหน้าร้อนเปรี้ยวกับแฟนชอบไปสวนนี้นะคะ ในร่องที่เปรี้ยวเดินเนี่ยเป็นผัก svartkål นะคะ ใบเขาจะสีเข้มเขียวเข้มเลยนะคะ รสชาติเขาก็จะคล้ายๆผักเคลหรือผักคะน้านั่นแหละค่ะ ส่วนในตะกร้าที่เปรี้ยวถือนะคะ เป็น grönkål ผักเคลเองนะคะ แล้วก็ในร่องนี้จะเป็น kålrot หัวของเขานะคะ จะเอามาตำส้มก็ได้ แกงส้มก็ได้ ทำเป็นสลัดก็ได้นะคะ เขาจะนิยมทานหัวกันนะคะ แต่เปรี้ยวก็เอาใบมาด้วยมาแกงส้มอร่อยมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นร่องข้างๆนี่นะคะ ข้างหลังเปรี้ยวเป็นผักกะหล่ำดอกนะคะ ที่นี่เขาเรียก blomkål กะหล่ำดอกนะคะ คนที่นี่จะนิยมทานแค่หัวดอกกะหล่ำนั่นเองนะคะ แต่เปรี้ยวก็จะเอาทั้งพวงนี่แหละค่ะ เอาใบไปแกงส้มเหมือนกันนะคะ ฝรั่งก็มาถามเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไร เปรี้ยวบอกเปรี้ยวเอาไปแกงส้ม <laughs> ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ สดๆจากสวน นี่ค่ะร่องนี้เขาติดป้ายบอกอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือ svartkål เป็นผักที่กินใบเหมือนกันนะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นเรียวยาว แล้วก็รสชาติเขาก็จะคล้ายกับคะน้าหรือใบเคลนี่แหละค่ะ แต่ว่าเอาไปผัดอร่อยมากเลยนะคะ เปรี้ยวจะใช้แทนผักคะน้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เปรี้ยวก็จะไปตัดผักเคลเนี่ยเขาจะตัดใบนะคะ ตัดเอาใบข้างนอกนะคะ ล่างสุด เพื่อที่ให้เขาแตกยอดขึ้นมาอีกนะคะ บางคนก็จะเอาไปทำชิปส์ค่ะ แต่เปรี้ยวเอามาผัดแล้วก็แกงส้มนะคะ ต่อไปเป็นบรอกโคลี บรอกโคลีนี่ก็เขาจะนิยมทานกันหัวเล็กๆค่ะ ประมาณหัวแค่กำมือนี่แหละค่ะ แค่นี้ก็ 15 คราวแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นถั่วค่ะ ร้านอาหารเขาชอบนิยมเอาไปทำ โดยเฉพาะร้านแขกเนี่ย ถั่วเมล็ดเนี่ยเขาจะเอาไปหุงกับข้าวนะคะ เป็นที่นิยมมาก นี่ก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมนะคะ ต้นหอมสดแบบบ้านเรานั่นแหละ สวนนี้นะคะ ดังมากเลยนะคะ ร้านอาหารที่อยู่ในเมืองหลวงอะไรอย่างนี้เขาจะสั่ง เพราะเป็นสวนที่แบบเขาจะใช้ ekologisk นะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ถ้าเปรี้ยวพูดผิดพลาดประการใดเปรี้ยวต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วอันนี้เป็นฟักทองนะคะ บวบ อ๋อ ขอโทษค่ะ บวบ ที่เป็นลูกคล้ายๆกับแตงกวาแต่ยาวๆ เหมือนแขนเรา เท่าแขนเราเนี่ยค่ะ ก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ ที่นี่เขานิยมทานแบบอ่อนๆนะคะ เขาไม่ทานแบบแก่หรือเม็ดแข็งจนเกินไปนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราดอกเนี่ยเขาก็จะเอามาลวกกินกับน้ำพริกหรือชุบแป้งทอดใช่ไหมคะ <laughs> ที่นี่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องการทานพวกใบอะไรเท่าไหร่ค่ะ เขาจะเริ่มหันมาให้ความสนใจนะคะ หลังๆนี้นะคะ เนี่ยพวกบวบพวกอะไรจะมีทั้งสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสีเขียว เปรี้ยวก็เอามาทานรสชาติสีเหลืองมันเปรี้ยวรู้สึกว่ามันจะออกขมๆนิดนึงอะค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ คนที่นี่เขาจะชอบเอามาย่างหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็มาย่างแล้วก็เอาไปอบอะไรแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้มาต้มนึ่งซุปเหมือนบ้านเราอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะ นี่จะเป็นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดก็ปลูกฝักขายเหมือนบ้านเราทั่วไปค่ะ เขาก็เอามาต้มมาทำอะไรนั่นแหละค่ะ เขาก็จะเป็นสวนที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาก็จะมีโฆษณาบอกว่าช่วงไหนสามารถเก็บอะไรได้บ้าง อะไรเก็บราคาอยู่ที่เท่าไหร่เขาจะมีป้ายบอกเนี่ยค่ะ เพื่อจะไปทำอยู่ที่เมืองไทยเหมือนกัน และให้คนมาเก็บแล้วก็จ่ายตังค์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดีมากเลยนะคะไอเดียเขา แล้วก็อันนี้ นี่แหละค่ะสวนเขาใหญ่มากเลย สุดลูกหูลูกตาค่ะ มีทั้งมันฝรั่งมีอะไรมากมาย แต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์จะมี พืชผัก ที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ค่ะ ดอกดอเลีย ดอเลียดอกพวกนี้เขาก็จะมาตัดเป็นกำขายค่ะ ลักษณะดอกเขาก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีส้ม สีขาว มีหลากหลายสีสันเลยนะคะ ดอกเนี้ยจะคงทนมากเลยนะคะ เขาขายเป็นกำค่ะ กำละแล้วแต่ขนาดที่เราเลือกนะคะ ส่วนดอกไม้พวกนี้เขาจะปลูกไว้เป็น วัชพืชคลุมดินนะคะ เพราะเพื่อให้แมลงพวกแมลงมาตอมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือน เขาทำแบบคล้ายๆกับว่าให้แมลงมาอยู่มาอาศัย เพื่อที่จะบำรุงหน้าดินนะคะ ถ้าเปรี้ยวเข้าใจไม่ผิดนะ ที่นี่เขานิยมแบบว่าให้มีแมลงในสวนผักสวนหญ้าค่ะ เพื่อที่จะ วัฏจักรของ <laughs> พี่ก็อธิบายไม่ค่อยถูกนะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ยคนไทยเขานิยมเก็บยอดอันนี้ไปทำประกอบอาหารกันนะคะ แต่เปรี้ยวก็ไม่เคยทานสักที นี่อันนี้ก็จะเป็นหญ้าให้พวกม้าให้สัตว์อะค่ะ ในช่วงหน้าหนาวบางคนก็เขาจะเอาไปอัดเป็นแท่งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นตากแห้งให้สัตว์เลี้ยงค่ะ สำหรับเปรี้ยวนะคะ ช่วงหน้าร้อนเป็นอะไรที่สวยงามมากในประเทศสวีเดนนะคะ พวกเราก็จะ ไปหา ตัดผักไปหาชมวิวธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ในช่วงหน้าร้อนที่นี่นะคะ ช่วงประมาณกรกฎาสิงหา มีนากรกฎาสิงหา ประมาณนั้นนะคะ จะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุด แล้วก็จะมีพวกพืชผักสวนครัวพวกนี้ออกมาขายนะคะ ก็เป็นอะไรที่ นี่อุ้ยหน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งเขาก็มีเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นอะไรที่แบบว่า สวยงามระยะสั้นนะคะแต่พวกเราก็ จะออกไปช่วงในวันหยุดนะคะ ทุกอาทิตย์ไปหาทำกิจกรรมกันนะคะ ออกไปนอกชานเมืองสวนคุณลุงนะคะสำหรับคุณลุงเป็นครั้งแรกที่การได้ใช้แรงงาน <laughs> ได้ตัดผัก นางไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็พยายามให้นางอยู่ในสวนผักสวนหญ้าอะไรแบบเนี้ยนางเหนื่อยนะคะ แต่นางบอกว่ามีความสุขมาก เป็นครั้งแรกของคุณลุงทีเดียวแต่เปรี้ยวนะมาอยู่ที่นี่เปรี้ยวจะใช้ชีวิตแบบนี้เปรี้ยวจนเปรี้ยวเคยชินนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะเขาก็จะมีไข่มีผักสดของทุกอย่างสดจากไร่ของเขาเองผลิตภัณฑ์จากไร่ของเขานะคะ นี่คือภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้แต่เข้าไปข้างในตรงนี้เย็นมากๆเลยนะคะเขาก็จะมีพวกผักต่างๆ ให้ขายถ้าคนไม่อยากตัดเองเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ บาย